โมงสี่สิบอะครับ โอเค นี่เลยกำลังจะลากคนนี้เลยชั่วโมงสี่สิบพี่ตุ้มมีภารกิจเราคือวิ่งตามชั่วโมงสี่สิบ Pacer ห้ามแซงลูกค้าผมนะนี่ลูกค้าผม ลูกค้าห้ามให้เขาแซงนะพี่ ก็นี่ครับ Pacer หนึ่งสี่ศูนย์ทำหน้าทำหน้าที่ได้ตรงเวลาเป๊ะเลยนะครับ ยอดเยี่ยมมากขอจับมือเลยครับ เก่งมากครับ เก่งมากครับขอบคุณครับ
ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ นี่คือกลุ่ม pacer ในจอทางด้านซ้ายนะครับ ยอดเยี่ยมมากครับ
It's really not easy. It's a, it's a very good skill to maintain the pace as these, these three gentlemen have and help so many runners.